อ่ะโอเค สวัสดีนะครับ
สวัสดี
วันนี้ ijae Channel เหลือพนักงานคนเดียว <laughs>
โดดเดี่ยวเดียวดายเลย
น่าสงสารมากอะมีแต่ปัญหาอะไรไม่รู้ เหลือคนเดียว อันนี้ก็ทิ้งไม่ได้เนาะ เหลือคนอยากจะทำงานจัดฝนตกฟ้าร้องแดดออกน้ำท่วม กูก็จะมา ยังไงก็จะมา ทีนี้ก็จะเป็นปัญหาของพี่แล้ว พอมาปุ๊บก็ต้องหาอะไรให้ทำใช่ไหม อ่ะ เรายังอยู่ในคอนเทนต์กับ 1 แบตกับ 1 memory เหมือนกัน ก็ประมาณในเกณฑ์ประมาณ 50 ถึง 1 ชั่วโมง กับเนี่ย กล้อง action cam ที่มดถือ วันนี้ฉายเดี่ยวก็คือว่า ในอำเภอบ้านเราอ่ะ พี่จะให้มด ไปหาชื่อ ที่ตรงกับอักษรที่พี่ทำไว้ให้เนี่ย4 ตัว 4 ตัวอักษร ให้ไปหาสถานที่ต่างๆ ให้ไปหา วัดหาโรงเรียน หา สำนักงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ ให้มีชื่อที่เป็นทางการ แล้วก็มีตัวอักษรอยู่ในชื่อนั้นๆ แล้วก็ไปเซลฟี่พร้อมอธิบายว่า ชื่ออะไรอักษรอะไร ภายใน1เมม1แบต1ก้อนกล้อง action cam โอเคไหม
โอเค
ง่ายๆ ชิวๆวันนี้แดดไม่ค่อยร้อน พร้อมไหม
พร้อม
ลุยเดี่ยวพร้อมอธิบายนะ
ใช่เดี๋ยว
แวะ
พร้อม
อะไรตรงไหนยังไงก็ อธิบายไป
จังหวะนี้ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแหละ
ก็ต้องพร้อมเพื่ออะไร เพื่อเงิน
ใช่
เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หาสปอนเซอร์หน่อย หาพนักงานเพิ่มด้วย ถ้าใครสนใจมาทำงานคู่กับไอ้มดก็มานะ เนี่ยไอ้มดหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
สวย เราสวยมากๆ เราใจดีด้วยนะ
<laughs> โอเค รับภารกิจไป4อักษรก็ไปเปิด
อ๋อ ก็คือเอาไปเปิดเอง
เอาไปหมดนี่เลย
โอเค แล้วก็เอาไปเปิดเอง
ไปเปิด อยากจะเอาไหนก่อนก็ไปเปิดเอาอันนั้นละ แล้วก็ไปไล่หา
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวก็เปิดก่อนออกไปเลย จะได้นึกระหว่างขี่รถอะจะได้นึกไป
อืม
ว่าจะอะไรดีนึกเสร็จปุ๊บก็ไปเจอก็เซลฟี่สำคัญที่สุดทำงานกับพี่คือเรื่องความปลอดภัย
โอเค
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เดินทางไปไหนมาไหนต้องปลอดภัยที่สุด แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ที่ออฟฟิศ
ค่ะ
โอเค
โอเค
ไป เริ่มได้ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน
ฮัลโหลเราจะไปกันแล้วนะ เราได้ตัวอักษร for fun นะคะ ไปเลย เราจะไปหาสถานที่ที่มี for fun ที่ไหนดีนะ เราจะไปหาสถานที่ที่มีฟอร์ฟันกันนะคะ ทำไมเราจับได้ยากจังเนี่ย เอาจริงๆคือนึกได้แค่สถานที่เดียวคือ ร้านทำฟัน แล้วคิดไม่ออกเลยว่าอะไรที่มันมีฟอร์ฟันอีก เราจะร่อนอยู่แบบเนี้ย คนเดียว1 ชั่วโมง แต่เหงามากนะเอาจริงๆ เฮ้ย เจอแล้วสถานที่จะเป็นฟอร์ฟัน ทุกคนเราเจอแล้วนะ นี่เห็นไหมฟอร์ฟัน พี่คะหนูทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ไอหาตัวอักษรที่มันเป็นป้ายอะค่ะ แบบตัวอักษร คือหนูขออนุญาตถ่ายป้ายร้านได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ แสงสวรรค์ฟาร์มาซี มันมีฟอร์ฟันนะคำว่าฟาร์มาซี มีฟอร์ฟัน เห็นไหม ไปสถานที่ต่อไป นี่เราเจออีกแล้ว นี่เลย นี่เลย เห็นไหม นี่ทำฟัน นี่นะคะ ทำฟัน สถานที่ที่สองละไปต่อ ป้าคะ หนูจะขอถ่ายป้ายร้านหน่อยได้ไหมหนูทำคอนเทนต์อยู่ จะขอถ่ายป้ายร้านค่ะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวอักษรป้าย ขอบคุณค่ะ นี่นะคะได้แล้ว ฟอฟันกาแฟสด ขอบคุณมากค่ะพี่ ไปหาสถานที่เปลี่ยนตัวอักษร เฮ้ยชอช้างทุกคน เราได้ชอช้าง เราจะไปหาที่ไหนเนี่ย ชอช้าง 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 เราเจอ ชอช้าง อันนี้ นี่ ชอช้างถนนประชาสงเคราะห์ สถานที่ไหมอ่ะ มันคือสถานที่ไหมอ่ะ มันใช่สถานที่ไหมอ่ะ มันก็คือชอช้างอ่ะ ชอช้าง ถนนประชาสงเคราะห์ ชอช้างทำไมมันยากจังเลยพี่เจ อันนี้เป็นป้ายเขตชุมชนนะ อันนี้ก็ชอช้าง อันนี้ป้ายเขตชุมชน อันนี้ก็ชอช้างเหมือนกันนะ ป้ายเขตชุมชนนะคะชอช้างเหมือนกัน ไปต่อ เมื่อกี้ก็เจอ โชคชัยมอเตอร์ แล้วก็ป้ายถนน ป้ายเขตชุมชน มันเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ไหมอ่ะ คือถ้าเป็นสถานที่มันหายากอยู่นะ ไม่น่าจะมีแล้วแหละ เราจะมาเปลี่ยนกันตรงนี้นะคะ สาธุขอให้มันหาง่ายๆ ขอสาธุขอให้นี่มันหาง่ายๆ กอไก่ กอไก่ วนกลับไปที่เดิม กอไก่ วนกลับไปที่เดิม กศน.เรา กอไก่ กอไก่ จะหายากหรือหาง่าย กอไก่ นี่ เราเจอป้าย หจก.ก่อเจริญเซอร์วิส ได้ไหม ได้ปะ ไปต่อ นี่กอไก่ เกษตรรุ่งเรือง เห็นยัง เกษตรรุ่งเรือง ไปต่อ อุ้ยเขาเปลี่ยนเป็นนี่ได้อยู่เป็นสกล ได้อยู่นะ สกล อำเภอสวรรคโลก สถานศึกษาสร้างคุณภาพ เขาเปลี่ยนเป็นสกลแล้วนะทุกคน จากกศน นี่ก็มีกอไก่เหมือนกัน โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ อันสุดท้ายและท้ายสุด สอเสือ เมื่อกี้เราได้ตัวอะไรนะ สำนักงาน เนี่ยเราได้เป็นสอสาราทุกคน สอเสือ มันจะหายังไงอะสอสารา มันมีแต่สอเสือดูดิ เห็นไหม อ่ะไปเผื่อเจอ นี่เจอแล้ว ศาลจังหวัดสวรรคโลก นี่ ศาลจังหวัดสวรรคโลก อันเนี้ยสถานที่เป็นศาลของจังหวัดสวรรคโลก นี่ อันนี้เป็นสถานที่ที่เราเจอที่เราก่อนหน้านี้ที่เราจะมาเจอแบบเป็นสถานที่ส่วนใหญ่เป็นร้านอาหาร แบบเป็น ป้ายของร้านเขาอะ หรือว่าเป็นแบบอย่างโชคชัยมอเตอร์ก็เป็นร้านรถมันไม่ใช่สถานที่อะ มันเป็นร้านอะแต่อันเนี้ยสถานที่ของจริงเพราะว่าที่นี่คือศาลสวรรคโลกนะคะ ศาลจังหวัดสวรรคโลก เอ๊ะ อ๋อก็มันคือศาลจังหวัดแต่อำเภอสวรรคโลก ไปต่อ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยจ้า ที่นี่คือศาลหลักเมืองของสวรรคโลกนะคะ ไปนี่ดีกว่า เพราะว่าเราเจอป้าย นี่เราเจอ ศาลหลักเมืองสวรรคโลกนะคะทุกคนเห็นไหม เราจอดรถไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมีรถมา ศาลหลักเมืองสวรรคโลก นี่นะคะ เป็น ศาลหลักเมืองสวรรคโลก มีสอศาลาเหมือนกันโอเคไปรถมา ไปต่อ เรา เราขอ เรื่องนี้ด้วยนะคือว่าเราไม่อยากโทรหาใครเพราะว่า เราไม่มีเพื่อนอะ แล้วมันไม่มีใครว่างเลยเราก็เลยแบบไม่โทรหาใคร อันนี้ขอตัดไปนะคือหาเองดีกว่า เราไม่อยากรบกวนใครเพราะว่าเราทำงานทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรก ที่ทำงานคนเดียว ที่ถ่ายงานอยู่คนเดียว ครั้งแรกจริงๆ เราพาทัวร์สวรรคโลกนะคะวันนี้ สถานที่ส่วนน้อยมากที่จะเจอ ส่วนใหญ่เจอแต่ร้าน หรือชื่อแบบ ชื่อร้าน ชื่ออาคาร ชื่อแบบอะไรเงี้ย
ตอนนี้มดกลับมาแล้ว
ใช่
กับให้ไปหาชื่อตามอักษรที่ได้ไป แล้วก็คอนเทนต์ก็คือว่าหนึ่งแบตเตอรี่หนึ่งก้อน เมมหนึ่งอันหมดเมื่อไหร่ก็กลับเท่านั้น ที่ได้อักษรไปได้อะไรบ้าง
ก็มีฟอฟัน ชอช้าง กอไก่ แล้วก็สอศาลา
สอศาลาสี่ตัว นี่ไปตรงไอ้ตลาดที่เขามีตลาดนัดมาใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ ไป
โอเคก็ถือว่าประมาณนึงกับคอนเทนต์นี้แล้วก็คนเดียวด้วย
เรื่อยๆค่ะ
คนเดียวหัวหายสองคนสามคนเขาไม่ครบไงเหลือคนเดียวเนี่ยแหละ
โอ้ย เพื่อนไม่ครบ
เออไม่มีใครครบละไม่รู้ว่าเขาไม่ครบเราหรือเราไม่ครบเขาก็เลยเหลือคนเดียว
เขาไม่คบเราหรือเปล่า
ก็คอนเทนต์อันนี้มันฉุกละหุก
ค่ะ
พี่คิดมาเพราะว่าจริงๆวางแผนไว้วันนี้ว่าจะทำนู่นนี่นั่นสองคนสามคนแต่ว่าอันเนี้ยติดธุระบ้างอะไรบ้างไม่รู้ภาระเยอะ
ค่ะ
ก็เลยเหลือไอ้มดคนเดียวพี่ก็เลยคิดให้มาเป็นด่วนก็เลยนึกถึงว่ามันมีอะไรที่ทำได้บ้างอะไรเงี้ยก็ให้ไปขี่รถเล่นชิวๆไปแล้วก็จุดประสงค์ที่พ่วงท้ายมาอีกหน่อยนึงก็คือว่าอยากจะเผื่อเป็นการแนะนำสถานที่ในอำเภอบ้านเราคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนแบบไปวนๆดูด้วยว่าเมืองเรามันมีอะไรบ้างจริงมันเป็นแค่อำเภอเล็กๆอำเภอสวรรคโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ถ่ายได้เห็นก็ดีแล้วคือที่พี่คิดอักษรนะอย่างสศาลาก็ถูกแล้วว่าศาลจังหวัดสวรรคโลกก็คือเป็นที่สำคัญเหมือนกันศาลหลักเมืองสวรรคโลกก็สำคัญเหมือนกันแล้วก็จริงๆมีอีกอันสองอันก็คือเป็นศาลเจ้าพ่อปึงเท่ากงศาลเจ้าแม่ทับทิมพวกนี้เป็นสศาลาเหมือนกัน
อ่า ใช่ อ่าใช่ อ๋อศาลเจ้าแม่ทับทิมก็ผ่านมา
อยู่ริมน้ำ
เออก็ผ่านมาแล้ว
ศาลเจ้าพ่อปึงเท่ากงก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนใกล้ๆซอย8แล้วก็อย่างพวกชอช้างก็จะเป็นโรงเรียนสวรรคโลกประชาสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อใช่หนูขาดอันนี้ตอนแรกหนูขี่ผ่านเดี๋ยวจะมาที่นี่นะแล้วก็หนูก็ลืมไปเลย
นั่นแหละพี่ก็กล่าวว่าให้มันเป็นแบบพวกสถานที่ราชการสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ที่แบบเป็นหลักๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ฟอร์ฟันก็พี่ก็คิดไว้ก็คือกะว่าน่าจะนึกได้เพราะว่าสถานีรถไฟ
<laughs> ผ่านทั้งที่ไปทางสถานีรถไฟเลยนะ
ไง เพราะว่า เมื่อตั้งแต่โควิดอ่ะเขาปิดสถานีรถไฟสวรรคโลกเลยสถานีรถไฟสวรรคโลกนี่เก่าแก่และสำคัญนะแล้วเขาเพิ่งเปิดมาให้ได้เดือนกว่าๆเพิ่งกลับมาให้วิ่งเนี่ยพี่ก็นึกถึงว่าเนี่ยสถานีรถไฟ
กรมไฟ การไฟฟ้าก็ได้นะ
ก็ได้ใช่
แต่ทำไมหนูคิดไม่ได
การไฟฟ้าสวรรคโลก้ ไม่คือทุกอย่างมันเป็นการเร่งรีบแบบนี้แหละ
ใช่เพราะว่าเนี่ยแบตยังไม่หมดเลยแต่ว่าเมมเต็ม
ก็นั่นแหละตามคอนเทนต์ตามสไตล์เราก็คือว่า1เมม1แบต อะไรหมดก่อนก็คือจบก่อนทันก็คือทันโอเคประมาณแค่นี้เดี๋ยว เราไว้เจอภารกิจใหม่คนเดียวหรือเป็นหมู่คณะก็ว่ากันตามสถานการณ์ไปเนาะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
ทำได้ก็ได้ทำได้ก็เป็นของเรา
ใช่
ประสบการณ์เราเองด้วย
ใช่
บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง ijae Channel ด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ลงท้ายก็คือใครอยากมาทำงานคู่กับมดก็ติดต่อมาได้นะครับ
มา
เผื่อว่าอยากจะมา อ้วนแข่งกับมดโอเคไป
โอเคบ๊ายบาย